สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภดวงชะตาของท่านในช่วงเริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ปี 2568 ในเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาพฤษภรับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ และแน่นอนว่าการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม หากมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ มาดูตำแหน่งแรกของชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือตำแหน่งดาวตัวตนของท่านกันนะคะ ดาวตัวตนของชาวพฤษภคือดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ในราศีกุม ซึ่งเรียกว่าภพการงาน ตนุมาอยู่ในภพกัมมะแบบนี้ ได้ตำแหน่งอุจจาวิราช และกุมร่วมกับตำแหน่งดาวพระเสาร์เรียกว่าศุกร์เข้าเสาร์แทรก เกิดเป็นเรื่องของความทุกข์ใจบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน ความขัดอกขัดใจ แต่ดาวตัวตนของท่านยังคงได้กำลังดีนะคะ ซึ่งเรียกว่าช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ท่านจะมีในเรื่องของการเกี่ยวข้องสัมพันธ์ทิศทางทางด้านการงานที่อาจจะมีอะไรขัดใจบ้าง แล้วก็ต้องเตือนกันก่อนว่าระมัดระวังในเรื่องของการมีปากเสียงนะคะ หรือว่าการขัดแย้งในเชิงทัศนคติกับผู้ใหญ่ พระดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ เรียกว่ารอบระยะเวลานี้บางท่านค่ะ ในสถานที่ทำงานของท่านอาจมีเรื่องของการประชุม มีเรื่องของการถกเถียงการเสนอความคิดเห็นบางอย่างนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ให้ท่านคิดถึงความเป็นจริง แล้วก็เอาภาพรวมขององค์กรขึ้นมาคิดในส่วนของการทำงานว่าผลสำเร็จของการงานนั้นควรจะเป็นไปในทิศทางใดค่ะพระดาวเจ้าเรือนสุภะก็ได้ตำแหน่งที่แข็งแรงเรียกว่าตำแหน่งเกษตรเรือน2มาอยู่ในบ้านของดาวราหู ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้อาจเกิดความขัดใจบ้าง แต่การงานของท่านจะเกิดในเรื่องดีและตัวท่านค่อนข้างโฟกัสไปในเรื่องของความสำเร็จสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านนั่นเองค่ะ และในลัคนาของท่านจะมีดาวพฤหัสกุมอยู่ค่ะ ร่วมดาวมฤตยูมีการโคจรถอยหลังร่วมพฤหัสเป็นเจ้าเรือนลาภะลาภะทับตนุนั่นหมายถึงว่าผลประโยชน์การงานส่วนแบ่งต่างๆ หรือว่าเรื่องของสิ่งต่างๆ ที่ได้ทำที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ในทิศทางเกี่ยวข้องกับการโยกย้าย การทำอะไรที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ของตัวท่าน มักมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งต่างๆ ที่เป็นเรื่องเก่าสิ่งเก่าหรือโปรเจกต์เก่าๆที่เคยได้ทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานก็ตาม เพราะว่าตำแหน่งนี้ก็ถึงกันกับตำแหน่งดาวตัวตนนะคะ ถึงกันกับภพเรือนการงานของท่าน เพราะนั้นการปรับปรุงระบบบางอย่างจึงอาจจะเกิดขึ้น และรอบระยะเวลานี้อาจมีเรื่องของการเดินทางเข้ามา เพราะดาวพฤหัสก็เป็นดาวมรณะด้วย มรณะทับลักษณ์โคจรถอยหลัง มีเกณฑ์กลับไป เปลี่ยนแปลงกลับไปแก้ไขปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นนะคะมีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะมีเรื่องของการนำสิ่งเก่างานเก่าที่ท่านเคยวางโปรเจกต์ไว้ขึ้นมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะทีนี้ตำแหน่งดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในภพเรือนมรณะของท่านนะคะมาดูกันค่ะดาวพระพุธได้ตำแหน่งประเกษตรค่ะตั้งแต่2ถึง20นะคะก็เรียกว่าดาวค่อนข้างอ่อนกำลังเพราะนั้นอ่อนกำลังในลักษณะนี้เมื่อกุมร่วมกับดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่วางแผนคู่ปัญญามีการวางแผนเรื่องการเดินทางมีการวางแผนระบบต่างๆนะคะอันนี้เป็นทิศทางที่ดีเกี่ยวข้องกับตัวท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะหรือบางคนมีการวางโปรเจกต์งานบางอย่างเกิดขึ้นมีการเดินทางปุบปับเกิดขึ้นเป็นการเดินทางร่วมก็ได้ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านการเงินมาอยู่ในภพมรณะแน่นอนว่ามีเกณฑ์สูญเสียการเงินกับเรื่องของคนอื่นเพราะนั้นระมัดระวังการออกตัวแรงเกินไประมัดระวังการเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วอาจจะเกิดความเดือดร้อนได้นะคะเพราะว่าลักษณะแบบนี้ก็อาจจะทำให้เจ้าชะตาต้องสูญเสียการเงินได้นั่นเองค่ะและดาวอาทิตย์ที่กุมร่วมกันตั้งแต่1ถึง14ในราศีธนูในภพมรณะนะคะอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุมรณะมีเกณฑ์ย้ายบ้านมีเกณฑ์เปลี่ยนที่นอนมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่ชั่วขณะนะคะต้องบอกว่าชั่วขณะดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเทวีโชคโยกย้ายแล้วดีเปลี่ยนแปลงแล้วดีนะคะหรือว่าการเดินทางส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภมีการวางแผนบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางเรื่องของการงานหรือบางคนค่ะในช่วงรอบระยะเวลานี้อาจมีการเดินทางร่วมมีการใช้เงินเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสุขใจการเดินทางความชอบพอในเรื่องของสิ่งที่ท่านต้องการนั่นเองค่ะทีนี้พอวันที่ 14 ค่ะอาทิตย์ยกมาสู่ภพสุภะนะคะได้ตำแหน่งจุลจักรสุภะหมายถึงความสำเร็จความดีงามการโฟกัสไปในเรื่องของสิ่งที่เกิดความสำเร็จหรือหมายถึงเรื่องของผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือเจ้าชะตาก็ได้นั่นเองค่ะ อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนพันธุพันธุสุภะหมายถึงอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่เข้ามาให้การช่วยเหลือสิ่งต่างๆนะคะหรือบางท่านที่อาจจะมีความเดือดร้อนอยู่นะคะมีเกณฑ์ได้สินทรัพย์ได้ทรัพย์สินจากเรื่องของบ้านรถยนต์ที่ดินเข้ามาค่ะใครที่คาดหวังจากเรื่องของการขายต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะปิดดีลปิดจ็อบได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้พอวันที่ 20 ค่ะพระพุธยกมานะคะอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะก็เรียกว่าอยู่ในบ้านของดาวพระเสาร์เป็นบ้านของดาวคู่สมพลและคู่พลังธาตุไฟดาวพระเสาร์ก็ยังคงเดินดีแสดงว่าช่วงรอบระยะเวลานี้เรื่องของการงานเรื่องของสิ่งใดที่ติดขัดมีเกณฑ์ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือตัวท่านเข้ามาช่วยเหลือเจ้าชะตาให้ก่อเกิดความสำเร็จหรือช่วงรอบระยะเวลานี้ท่านจะมีเรื่องของการได้เดินสายบุญสายกุศลช่วยเหลือคนอื่น ลักษณะแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการได้รับการไหว้วานจากผู้ใหญ่จากเจ้านายของท่าน ไปทำกิจกรรมบางอย่าง อาจจะต้องแลกกับการเดินทาง แลกกับการที่ท่านต้องเหนื่อยหน่อย แต่เรียกว่าก็คุ้มค่า เพราะว่าตำแหน่งดาวตัวตนท่านอยู่ในจุดที่ดี อยู่ในจุดที่ก่อเกิดโชคลาภได้ดีนั่นเองค่ะ แล้วก็พอวันที่ 20 มกรานะคะ ดาวตัวตนดาวพระศุกร์จะยกมาได้ตำแหน่งอุดนะคะ อยู่ในราศีมีนในภพลาภะก็เรียกว่ารอบระยะเวลานี้ ดาวศุกร์เป็น 3 ได้ทั้งตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะคะ แล้วก็อยู่ในภพลาภะท่านจะทำอะไรได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ มีเพื่อนฝูง มีกัลยาณมิตรเข้ามาคอยส่งเสริมสนับสนุนผลักดันเจ้าชะตานั่นเองค่ะ รวมถึงกลุ่มร่วมดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน แต่ดาวคู่นี้เวลาเขากลุ่มร่วมกันเป็นดาวคู่ลุ่มหลงก็ได้ เป็นดาวที่อาจจะให้หลงกับลาภยศชื่อเสียงเงินทองก็ได้ เพราะนั้นพยายามดึงตัวเองเข้าไว้นะคะ อย่าไปหลงกับเรื่องโป้ปดกับเรื่องที่ไม่ถูกต้องค่ะ ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน เพราะนั้นการงานของท่านยังคงก่อเกิดลาภผลโดยเฉพาะงานที่ได้เดินทางทิศทางสัมพันธ์กับโปรเจกต์เก่างานเก่าดีลงานเก่าที่ท่านเคยได้ทำไว้นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสโคจรถอยหลังทับตนุรักษ์ของท่าน ท่านมีเกณฑ์กับการเดินทางอย่างมากเลยค่ะ ช่วงรอบระยะเวลานี้ถึงจะก่อเกิดโชคลาภก่อเกิดสิ่งดีกับตัวท่านนั่นเองค่ะ ก็ต้องพยายามแล้วก็ใช้คุณสมบัติด้านดีของดาวพฤหัสให้เกิดกำลังสูง เพราะเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ซึ่งกลุ่มลัคนาของท่านได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าจุลจักรนะคะ ก็ต้องทำอะไรให้เกิดความยิ่งใหญ่ ใช้ความรู้ทั้งเก่าทั้งใหม่มา adapt กับเรื่องของการงานท่านก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้นั่นเองค่ะ ส่วนดาวพระเกตนะคะ ตลอดทั้งเดือนเลยจนไปถึงวันที่ 30 มกราคมค่ะ จะอยู่ในภพเรือนอริ พระเกตอยู่เรือนไหนกระตุ้นเรือนนั้น กระตุ้นอริ กระตุ้นปัญหากระตุ้นอุปสรรคคู่แข่งนะคะ หรือว่าอาจจะกระตุ้นในเรื่องของสิ่งที่มาทดสอบเจ้าชะตา มีเกณฑ์จะปวดหัวเยอะหน่อยรอบระยะเวลานี้ มีเกณฑ์ที่อาจจะทำอะไรขัดอกขัดใจกับตัวเองบ้างนะคะ แต่ก็เชื่อว่าท่านยังคงก่อเกิดสิ่งที่ดีๆ ก่อเกิดโชคลาภได้อย่างดี เพราะตัวท่านค่อนข้างโฟกัสไปในเรื่องของความสำเร็จนั่นเองค่ะ ทีนี้ย้อนกลับมาดูตำแหน่งดาวอาทิตย์และดาวพระพุธซึ่งอยู่ในภพสุภะของท่าน เล็งกับดาวอังคารค่ะ ดาวอังคาร 1 ถึงวันที่ 25 มกราคม ถอยหลังอยู่ในภพสหัชชะได้ตำแหน่งนิจ เพราะนั้นระมัดระวังเรื่องอะไรบ้าง อังคารและอาทิตย์เป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ ก็ถือว่าเป็นดาวคู่อุบัติเหตุก็ได้ อังคารเป็นเจ้าเรือนวินาศ วินาศคือสิ่งที่ปุบปับ สิ่งที่เกิดความเสียหาย สิ่งที่อาจจะทำให้เจ้าชะตาเกิดเรื่องของความใจร้อนแล้วเป็นปัญหาได้ ใครจะทำให้ท่านสังคมแวดล้อมรอบข้าง บางครั้งลักษณะแบบนี้นะคะอาจจะเป็นลักษณะที่ท่านอาจจะมีการดิวการ connection นะคะหรือว่ามีการเดินทางมีการพบปะเพื่อนฝูงอยู่ๆก็ทะเลาะกันซะงั้นนะคะอยู่ๆก็อาจจะมีปากเสียงกันหรือเพื่อนฝูงอาจจะมาหยิบยืมอาจจะทำให้ท่านต้องไปพ่วงติดกับเรื่องของคดีความต่างๆเพราะอังคารเป็นนิจในตำแหน่งนี้แล้วก็โคจรวิปริตด้วยเพราะนั้นต้องระมัดระวังและดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยเพราะนั้นหมายถึงลูกค้านะคะหมายถึงคู่สัญญาคู่พันธสัญญาคู่ธุรกรรมคู่คดีความคู่หุ้นส่วนแล้วก็ยังหมายรวมถึงคู่ครองคนรักด้วยมาอยู่ในภพสหัชชะเป็นนิจระมัดระวังเรื่องการสื่อสารคำพูดข้อตกลงสัญญาต่างๆจะทำอะไรก็ให้มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันนะคะหรือว่าก่อนที่จะตบปากรับฟังรับปากกับใครนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของผลประโยชน์ของตัวท่านด้วยเพราะช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะอังคารก็ยังเล็งกับดาวพระพุธด้วยอังคารพุธเรียกว่าเป็นดาวคู่วิวาทะเป็นดาวที่อาจจะเกิดเรื่องของการวิวาทได้เรื่องคำพูดการสื่อสารทั้งกับผู้ใหญ่ทั้งกับเรื่องที่ท่านจะไปสื่อสารเกี่ยวข้องกับเรื่องสำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานก็ได้ทั้งสิ้นต่างๆเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะเพราะนั้นโฟกัสไปแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของข้อตกลงข้อบทกฎหมายต่างๆให้ดีค่ะพอวันที่ 25 นะคะดาวอังคารจะย้อนกลับมาพักองศาที่ภพกดุมภะภพการเงินนะคะช่วงรอบระยะเวลานี้ต้องบอกว่าอังคารอยู่บ้านพุธ อังคารเป็นดาวธาตุลมนะคะแล้วก็มาอยู่ในราศีแม่ธาตุลมแต่มาอยู่ในบ้านของคู่ศัตรูนะคะเพราะนั้นอาจจะเกิดเรื่องของการเสียเงินปุบปับอาจจะเกิดเรื่องของการทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์เรื่องของการเงินเกิดขึ้นได้เป็นสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังในช่วงเดือนมกราคมนะคะปี 2568 นี้ก็ถือว่าเริ่มต้นพุทธศักราชที่ท่านอาจจะไม่ได้โฟลว์ได้ง่ายนะคะท่านอาจจะมีเรื่องของความอึดอัดความลำบากใจความคับข้องใจเกิดขึ้นได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้เตรียมตั้งรับไว้ด้วยค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านคืออังคาร อังคารวิปริตอังคารโคจรเดินถอยหลังดาวอังคารอยู่ในภพสหัชชะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นนิจเพราะนั้นท่านจะต้องกระตุ้นในเรื่องของกิจกรรมต่างๆให้เกิดเรื่องดีเพราะเมื่อดาวอังคารอยู่ในจุดนี้แล้วเล็งกับตำแหน่งดาวคู่ศัตรูดาวคู่วิวาทะมีโอกาสสูงที่ท่านจะทะเลาะกับคู่ครองคนรักนะคะมีโอกาสสูงที่อาจจะมีปัญหาสิ่งต่างๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริวารบุตรหลานต่างๆหรืออาจมีเกณฑ์ทะเลาะกันในเรื่องของการเงินตลอดทั้งเดือนเลยค่ะพอ 25 ดาวคู่ยกมาสู่ภพการเงินค่ะก็มาพักองศาอยู่ในภพนี้อยู่ในบ้านดาวพุธและดาวพุธก็ถือว่ามาอยู่ในตำแหน่งภพสุภะก็อาจจะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นบ้างในเรื่องของการต้องสูญเสียเงินการต้องใช้เงินปุบปับหรืออาจจะมีเหตุจำเป็นในเรื่องของการเดินทางด่วนการต้องใช้จ่ายเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องการป่วยไข้โรงพยาบาลต่างๆหรือว่าการรักษาตัวต่างๆก็บอกไว้เพื่อให้ได้ตั้งรับแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์เป็นดาวที่ทายเรื่องหัวใจความรักเงินทองและเป็นดาวตัวตนของท่านด้วย ตลอดทั้งเดือนเดินดีได้กำลังดีแสดงว่าตัวท่านเองจะสามารถ control ตัวท่านให้อยู่ในโหมดของการปรับตัวเองนะคะ ให้อยู่ในช่วงระยะเวลาที่ท่านจะสามารถเข้าใจสถานการณ์รอบด้านได้ดีค่ะ ก็เชื่อว่ารอบระยะเวลานี้นะคะ คนที่โสดอยู่มีเกณฑ์พบเจอคู่จากเรื่องของการทำงานนะคะ แต่ก็ไม่ได้เจอได้ง่าย เพราะว่าจะมีเรื่องของความขัดอกขัดใจมีเรื่องของการอาจจะไม่ได้ดั่งใจบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็พอช่วงหลังจากวันที่ 28 มกราคมค่ะ ดาวศุกร์ยกมาสู่ภพลาภะกุมร่วมราหูรอบระยะเวลานั้นค่ะ ดาวราหูดาวศุกร์เป็นดาวคู่ลุ่มหลงลาภะหมายถึงสิ่งที่ได้มาพ่วงมา เพราะนั้นคนที่มีคู่แล้วระมัดระวังในเรื่องการมีรักซ้อนการรักเผื่อเลือก การไปแอบรักคนอื่นเข้าค่ะ หรือว่าใครมารักตัวท่านก็ตัดไปเลยอย่าไปให้ความหวังเขา ส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะลุ่มหลงกับเรื่องของคู่เรื่องของความรักเข้ามานั่นเองค่ะ จะทำให้เกิดความปวดหัวคิดมากเกิดขึ้นได้ ลักษณะแบบนี้ขอให้ท่านโฟกัสไปในสิ่งที่ท่านตั้งความหวังเอาไว้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการงานซึ่งค่อนข้างโดดเด่นในรอบระยะเวลานี้สำหรับตัวท่านค่ะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ เชื่อว่ารอบเดือนนี้ทั้งเดือนค่ะ ก็อาจจะเป็นปัญหาอยู่บ้างสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนื่องจากท่านก็มีเกณฑ์เสียการเงิน มีเกณฑ์ในเรื่องของการมีปากเสียงเกิดขึ้น เพราะนั้นหันไปโฟกัสสิ่งอื่นก่อนรอให้ดาวเดินดีๆ แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ค่ะ และฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ต่อให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วยนะคะ ใครสนใจที่จะผูกลัคนากันส่วนตัว QR code ด้านล่างแบบมีค่าใช้จ่าย ท่านใดสนใจเริ่มต้นเป็นนักพยากรณ์ทักมาค่ะ เพียงราคาแค่ 9,900 บาทสอนกันแบบตัวต่อตัว แล้วก็มีระบบออนไลน์เสริมให้มีการถามตอบกันแบบส่วนตัวนะคะ ส่วนท่านใดสนใจทำบุญค่าอาหารหมาแมวนะคะ แล้วก็ค่ายารักษาโรคก็สามารถร่วมบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชี ด้านล่างคลิปนี้คลิกเข้าไปเลยค่ะ จะเป็นบัญชีของธนาคารอาคารสงเคราะห์จะใช้เพื่อการช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวในเรื่องของค่ารักษาหมาแมวป่วย แล้วก็ค่ายาสำหรับหมาแมวจรเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วยค่ะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับชาวพฤษภค่ะ สวัสดีค่ะ